บ้านโพครับ หมู่ 6นะตอนนี้อาตมาอยู่กับนายกนะครับนายกก็มา ดำเนินการให้นะครับตอนนี้เป็นไงน้ำท่วมเยอะไหม น้ำท่วมเยอะนะตอนนี้อาตมาก็ลุยน้ำมานะ
ผู้ช่วยครับเชิญครับเชิญ
มานี่มานี่มานี่มา
ผู้ช่วยผู้ใหญ่ครับ
ด้านในอย่าลิกนะ ทานได้เลยไม่ต้องไปหุงไม่ต้องไปทำสอง ไข่ต้ม ไข่ต้มทานได้ทุกวัยเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้สามน้ำพริก น้ำพริกเนี่ยเป็นน้ำพริกเผาและเราใส่กล่องใหญ่ให้ถ้าท่านทานไม่หมดท่านเก็บไว้ได้ไหม เก็บไว้ทานวันหลังได้อีกนั้นนี่ก็คือแนวคิดของพวกเราว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ทานได้เลยและเป็นอาหารที่มีประโยชน์ด้วย
ร้อนเลยนะ ข้างล่างร้อนนะร้อน
ร้อนนะเนี่ย
ร้อนเลยร้อน
มาใหม่ๆนะ
มาใหม่ๆร้อนเลย
ข้าวยังร้อนอยู่เลยนะ
กล่องอย่าทิ้งนะครับกล่องเอาไว้ใช้ให้เด็กเอาไปกินข้าวโรงเรียนได้
กล่องดีนะ
กล่องดีครับกล่องอย่าทิ้งนะครับ
ดีนะครับใส่อาหารร้อนได้อย่างดีนะครับ
อันไหนที่มีผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็คนแก่อยู่ในหมู่ในบ้านอ่ะบอกนะคะ อันนี้ขอสองกล่องค่ะ เดี๋ยวหนูแจ้งให้
ได้ ใครมีคนแก่ใครมีคนติดเตียงบอกนะ มาไหม ต่อคิว
ตรงนี้สองกล่องค่ะ
กล่องอย่าทิ้งนะครับกล่องอย่าทิ้งถือว่าเป็นความเมตตาจากท่านมหาชูชีพ
อันนี้สองกล่องค่ะฝากนะนั่นด้วย
กล่องอย่าทิ้งนะครับกล่องไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ท่านมหาชูชีพท่านเมตตาคนหมู่ 6ตำบลบ้านโพอยู่สองเที่ยวแล้วนะครับ
ได้มาทานนะ มาช่วยกัน
เอาแซงคิวด้วย
ในเมื่อ เกิดภัยพิบัตินะ มีอะไร
ไปไหนอ่ะ เอาไป
อันนี้แหละนายก
ไอ้หนูเข้าแถวได้เลยลูก
ใจมากลูก ความเล็กข้าวเยอะเลยฮะข้าวเยอะเลย ข้าวเยอะเลย
ไอ้หนูคนนี้สองกล่องค่ะมีคนแก่
ได้
เอาได้แต่ก็ลำบากหน่อยไปได้
นี่ได้ไม่ตรงได้
เอาตรงได้ รอแป๊บนึง
ไม่เอาไม่ได้
ไม่ตรงมากไง
คนนี้สองกล่อง กล่องนึงค่ะ
แบ่งให้คนอื่นบ้างนะ
ขอบคุณมากอาจารย์
ไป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 
เดี๋ยวฝากด้วยนะ เอาสองกล่อง คนละกล่องเลยนะคะท่านเดี๋ยวไม่พอ ปลามาเอายังจะหมดแล้วลูก
ปลามาเร็ว ปลากล่องนึงมา